ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังของโรงเรียนบ้านเนินทอง ตามโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการดำเนินงานร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งในการขับเคลื่อนสถานศึกษาตามแนวทาง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โดยกระบวนการ บี เอ็น ที วัน ที Model ในการดำเนินงานตามกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายภายนอก โดยมีหน่วยงานรอยี่สิบห้าพันหนึ่ง ค่ายชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และหน่วยงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมกันในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษา โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา เรามีการสร้างกลุ่มนักเรียนแกนนำอารยเกษตรรุ่นที่หนึ่ง เพื่อสามารถสร้างองค์ความรู้ให้กับตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ เพื่อส่งต่อความรู้สู่ห้องเรียนร่วมกับครูผู้สอนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเป็นการเพาะปลูกองค์ความรู้ให้เกิดกับผู้เรียน ณ ที่บ้านแล้ว ยังเป็นการสร้างปลาตัวน้อย เพื่อมาส่งเสริมการเรียนรู้ต่อร่วมกันกับครูผู้สอนในห้องเรียน ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ นางสาวจงรักรอดไผ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง เข้าร่วมกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนแปลงสาธิต เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงาน และปรับปรุงพัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังได้รับความร่วมมือจากคุณครูประจำชั้น ที่เข้าร่วมติดตามการดำเนินงานของนักเรียนในกลุ่มหนึ่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางโรงเรียนบ้านเนินทอง ได้มีการจัดทำข้อมูล เพื่อแบ่งการรับผิดชอบในการจัดทำแปลงสาธิต ตั้งแต่ในระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อให้เกิดความสอดคล้องในการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง และในแปลงสาธิตของโรงเรียนบ้านเนินทอง ครูผู้สอนและนักเรียนได้ร่วมกันเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้เพาะปลูกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยมีนักเรียนในกลุ่มที่หนึ่ง เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมร่วมกับครูผู้สอน โดยให้ความรู้และวิธีการโดยใช้ประสบการณ์ของตนเองที่ใช้เพาะปลูกจากที่บ้าน มาเป็นแนวทางในการดำเนินการร่วมกันของเพื่อนในห้องเรียน โดยเมล็ดพันธุ์ที่ใช้ในโครงการ เป็นการขยายผลจากการขับเคลื่อนกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินได้ ตามโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านเนินทอง ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการดำเนินการร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นการขยายผลการจัดการเรียนรู้ ซึ่งได้รับเมล็ดพันธุ์พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และจากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นการดำเนินการในระยะที่หนึ่ง ของกิจกรรม อารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของโรงเรียนบ้านเนินทอง และพบกันอีกครั้งในระยะที่สอง ขอบคุณค่ะ